สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูบ้านทาวน์เฮาส์พฤกษา สิบสอง ที่คลองสามปทุมธานี ซึ่งบ้านหลังนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์วัยรุ่นมากๆ เพราะว่าตกแต่ง built-in เป็นสไตล์ญี่ปุ่นยี่ไตสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ โดยตัวบ้านหลังนี้สามารถจอดรถได้หนึ่งคันนะคะ เข้ามาในตัวบ้านชั้นแรกเลยนี่ก็จะเจอกับห้องน้ำหนึ่งห้องนะคะ และก็มีพื้นที่ห้องครัวที่ built-in เรียบร้อยแล้วแบบนี้เลยค่ะ และที่สำคัญคือมีโซนซักล้างให้แล้วนะคะ ถัดมาจะพาไปดูที่ชั้นสองนะคะ ซึ่งทาวน์เฮาส์หลังนี้มีทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ซึ่งจะมีห้องน้ำที่ชั้นสอง หนึ่งห้องนั่นเองค่ะ เริ่มที่ห้องแรกคืออันนี้ห้องนี้เป็นห้องเล็กๆ น่ารักน่ารักเหมาะสำหรับครอบครัวที่มีหนูๆน้องๆนะคะ และถัดมาเป็นห้องนอนใหญ่และห้องนอนที่สามห้องนอนสุดท้ายนะคะ เป็นห้องนอนเล็กอีกเช่นกัน และก็มีห้องน้ำส่วนกลางให้นะคะ บอกเลยว่าบ้านหลังนี้ built-in พร้อมอยู่มากๆ ใครที่สนใจนะคะ รีบจับจองเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ทาวน์เฮาส์พฤกษา สิบสอง จังหวัดปทุมธานีนี่เอง สนใจติดต่อสอบถามนัดดูบ้านเพิ่มเติมกันได้นะคะ